สวัสดีครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เราก็จะมานิยามตัว singular value decomposition แล้วก็จะพิสูจน์ว่ามันเป็น decomposition ของ matrix A จริงๆนะฮะโอเคจากที่เราคลิปที่แล้วนะฮะเราพูดถึงว่าเรามีเวกเตอร์ v1 ถึง vr นะฮะ ที่นิยามตามนี้นะฮะก็คือจะเป็นเวกเตอร์ที่ maximize ความยาวของเวกเตอร์A คูณกับ v นะฮะที่มันตั้งฉากกับเวกเตอร์ตัวก่อนหน้านะฮะเราก็เรียกกลุ่มนี้ว่าเป็น right singular vectors นะฮะแล้วก็ เราจะเรียก sigma i นะฮะเป็น singular value นี่คือความยาวหลังจากการคูณแล้วนะฮะ vi ก็ความยาวเป็น1นะโอเค ทีนี้vi คูณกับ ai เนี่ยนะฮะ เรา vi คูณกับ ai เนี่ย มันเนื่องจากเป็นผลลัพธ์ที่ได้จากค่าเนี่ยนะฮะมันก็จะมีความหมายเหมือนกันนะเราก็จะเรียกเราจะแต่เราจะสเกลให้มันยาวหนึ่งก่อนนะเราก็จะหาร sigma i นะว่า sigma i เป็นความยาวนี้เนาะเราจะเรียกอันนี้เรียกว่าเป็น ui นะฮะ เป็น left singular vector นะฮะ นะเป็น left singular vector โอเคนะฮะ พอได้ตรงนี้ปั๊บนะฮะ left right แล้วนะฮะเราก็จะ ตัว ui เนี่ยนะฮะ ตัว ui เนี่ยมันจะ ถามว่ามันคืออะไรเนาะ มันก็คือมันเป็นความยาวของเรามีเวกเตอร์ vi อยู่เนาะ vi อยู่เสร็จแล้วเราก็มีจุดอยู่เต็มไปหมดเลย จุดต่างๆ เหล่านี้ก็คือจะเป็นแต่ละแถวของ A ui เนี่ยก็คือจะเป็นมันจะเป็นความยาวของ projection ของเวกเตอร์เหล่านี้นะฮะลงไปที่ vi นะมองแบบนี้ก็ได้นะฮะโอเค u จะเป็นเวกเตอร์ขนาดn คูณ1นะ n คูณ1ก็คือแต่ละแถวของ A เนี่ยมันไปยาวใน vi แค่ไหนนะฮะเดี๋ยวเราจะพิสูจน์ว่านะฮะ ว่านะฮะ พิสูจน์ว่า key ที่เราพิสูจน์นี้ก็คือว่าตัวเนี้ยนะฮะตัว ผลรวมทีนี้เราก็เอามาประกอบเป็นเมทริกซ์ซึ่งถ้าเราจำได้พอประกอบเมทริกซ์ปุ๊บแล้วเราเขียนดีๆ เราจะได้ว่าA เนี่ย ก็จะเป็นผลรวมของ นะฮะ sigma i นะ ui แล้วก็ vi transpose นะฮะ ก็จะเป็นอันนี้นะฮะ เราจะพิสูจน์ว่าผลรวมเนี่ยนะฮะก็คือ vi คูณกับ ui เนี่ยจะกลายเป็น คู่นี้นะฮะถ้าเราจำได้ มันจะเป็น rank 1 matrix นะฮะเสร็จแล้วเรารวมพวกนี้เท่ากันเนี่ยจะได้เท่ากับ A นะนี่คือสิ่งที่เราจะพิสูจน์นะและนั่นก็คือเป็นการบอกว่า นิยามตัว singular value decomposition ของเราเนี่ยมันเป็น decomposition จริงก็คือมันเป็นการกระจาย A ออกมาให้เป็น sum ของเมทริกซ์ตระกูลนี้ ของ rank 1 matrix กลุ่มนี้จริงๆนะเราจะพิสูจน์อันนี้นะโอเค อันนี้คือ key ของเราในเลคเชอร์นี้นะฮะโอเคนะฮะ ก็ ทบทวนประมาณนี้นะฮะ โอเคทีนี้แนวทางหนึ่งที่เราจะใช้พิสูจน์ว่ามัน เมทริกซ์A มันเท่ากับตรงนี้นะฮะเราก็จะพิสูจน์โดยใช้ lemma นี้นะฮะ เราจะบอกว่าเมทริกซ์สองอันนะฮะ เมทริกซ์ A และ B นะฮะจะ เท่ากันนะฮะ if and only if นะฮะ for all vector v นะฮะ av เท่ากับ bv ก็คือถ้าเอาเวกเตอร์ใดๆนะฮะมาคูณกับ a แล้วก็เอาเวกเตอร์ใดๆคูณกับ b แล้วมันเท่ากันหมดเลยทุกเวกเตอร์เนี่ยเราจะได้ว่าเมทริกซ์ A เท่ากับ b นะเพราะนั้น if and only if ด้วยนะฮะ โอเคก็เพราะนั้นการพิสูจน์ว่า ข้างซ้ายนะฮะตัวนี้กับข้างขวานี้เท่ากันเราก็จะพิสูจน์โดยการบอกว่าเอาเวกเตอร์ใดๆมาคูณแล้วมันก็จะเท่ากันหมดเลยนะฮะประมาณนี้ โอเคก็มาพูดกันครับ ก็ขาไปนะฮะ ถ้าเมทริกซ์นี้เท่ากันจะ imply ข้างนี้นะฮะอันนี้ก็ มันแน่นอนอยู่แล้วนะฮะถ้าเท่ากันก็คูณกันเท่าตลอดเราก็จะพิสูจน์ขากลับนะฮะโอเค เราก็ พิจารณาอย่างนี้นะฮะ สังเกตว่านะฮะถ้าเรามี A เนาะ เมทริกซ์ A นะแล้วก็มีเมทริกซ์ B ทีนี้ถ้าเราคูณมันด้วย เวกเตอร์ที่เป็นอย่างนี้นะฮะ ที่เป็น1นะฮะ เวกเตอร์เป็น1แล้วที่เหลือเป็น0หมดเลยเนาะ นะฮะเราจะได้อะไรนะจะได้อะไร สังเกตว่าเราสิ่งที่เราจะได้ก็คือ เราจะได้ถ้าคูณนิดหนึ่งนะฮะเราจะได้ แถวนี้ออกมาเนาะเพื่อความง่ายเราให้มันเป็นเวกเตอร์ n คูณ d แล้วกันนะฮะ n คูณ d เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น d d คูณ1นะฮะโอเค นะฮะพอคูณแบบนี้ปุ๊บสิ่งที่เราได้ก็คือเราจะได้แถวแรกเนาะ แถวแรกออกมานะเพราะว่าอันนี้คูณกันนี้นะฮะก็ไล่ไปได้แถวแรก ข้างนี้ก็เหมือนกันฮะก็จะได้แถวแรกออกมานะฮะเพราะฉะนั้น ถ้านี้คูณกันแล้วเท่ากันเนี่ย เลขอันนี้ก็เป็น a 1นะ a 1 a 1มองเป็นเวก คอลัมน์เวกเตอร์อันนี้ก็ได้ b 1นะถ้าคูณนะฮะถ้าคูณเมทริกซ์ถ้าคูณเวกเตอร์นี้นะฮะเรียกว่าเป็น e 1แล้วกันนะฮะ แล้วเท่ากันเนี่ยถ้า a คูณกับ e 1เท่ากับ b คูณกับ e 1นะฮะจะได้ว่า นะ a 1เท่ากับ b 1นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราลองใช้พิจารณา ทุกๆ ei นะฮะที่ i เท่ากับ1 2ไปจนถึง มีกี่คอลัมน์นะฮะก็ ถึง d นะฮะจะได้ว่า a เท่ากับ b นะถ้า a e i เท่ากับ b e i for all i นะฮะจะได้ว่าก็คือ ai เท่ากับ bi นะฮะ for all i นั่นก็คือ a เท่ากับ b ตามต้องการ นะเพราะฉะนั้นก็คือหลักๆก็คือ เราสามารถเอาเวกเตอร์ไปคูณเพื่อให้มันเลือกคอลัมน์ของเมทริกซ์ออกมาได้นะพอเราเลือกได้หมดก็ใช้ได้เลยนะโอเค เพราะฉะนั้นการจะพิสูจน์ไอ้ข้างนี้ว่ามันเท่ากัน เราก็จะใช้ไอเดียประมาณนี้นะเราก็จะมาพิสูจน์กันนะฮะ โอเค theorem นะฮะ theorem ก็ a เท่ากับ a นะฮะเท่ากับsum ของ i เท่ากับ1ถึง r ของ sigma i คูณกับ ui คูณกับ vi transpose นะก็มาพิสูจน์กันนะฮะ โอเค เราจะพิสูจน์ก่อนนะฮะ โดย นะจะพิสูจน์ว่า จริงโดยพิจารณาเวกเตอร์กลุ่มนี้ก่อนนะฮะเวกเตอร์ v 1จนถึง vr ก่อนนะฮะ โอเค ก็ลองคูณกันนะฮะ สังเกตว่า พิจารณาเทอมขวานี่นะฮะ สังเกตว่า sum ของ i เท่ากับ1ของถึง r นะฮะ sigma i ui คูณกับ vi transpose นะฮะ คูณกับv นั่นพิจารณา vj นะฮะ อันนี้เท่ากับเท่าไหร่นะเท่ากับเท่าไหร่นะฮะ ก็สังเกตว่านะฮะ เนื่องจากทุกๆ v นะฮะ ทุกๆ v มันตั้งฉากกันยกเว้นv ที่เท่ากันนะฮะ เพราะนั้น vj นะฮะ transpose นะฮะคูณกับ vj เนี่ยได้ 1 เพราะมัน orthonormal นะเพราะมัน normal นะฮะ แต่ว่า vi transpose คูณกับ vj เนี่ยนะฮะเท่ากับ0นะฮะเมื่อ i ไม่เท่ากับ j เพราะฉะนั้นการคูณตรงนี้เข้าไปเนี่ยนะฮะสิ่งที่มันได้ก็คือ ก็หลุดมาเป็น อะไรนะ หลุดมาเป็น ตัว เหลือแค่เทอมเดียวนะฮะเพราะนั้นก็จะกลายเป็นก็จะเท่ากับ sigma j นะเหลือแค่เทอม j นะ uj คูณกับ vj transpose transpose ก็กลายเป็น1ไปแล้วนะฮะ นะฮะก็เป็น transpose คูณกับ vj เนี่ยซึ่งไอ้ก้อนนี้กลายเป็น 1 เพราะว่ามัน normal นะฮะ ทีนี้ uj นิยาม uj คืออะไรครับ จากนิยามนะฮะ uj มันคือติด sigma j ไว้ก่อนนะฮะ uj คือ 1 ส่วน sigma j ของ a vj นะฮะ ก็ sigma ก็ตัด sigma ก็เท่ากับ a vj นะเพราะฉะนั้น สังเกตนะฮะก็คือด้านขวานะฮะ เอา vj ไปคูณด้านขวาตรงนี้นะฮะ ผลลัพธ์ก็ออกมาเป็นa คูณกับ vj นะเพราะนั้นเท่ากันแล้วในบรรดา เวกเตอร์ vj นะฮะโอเค ทีนี้เราจะพิจารณาเวกเตอร์ใดๆแล้วนะฮะ โอเคนะเรามาดูพิจารณา เวกเตอร์ u ใดๆนะฮะ นะเราจะแยก u ออกเป็น2 component นะฮะนั่นก็คือจะแยก U ออกเป็น U prime และ U prime prime โดยที่นะ U prime นะฮะ U prime prime เนี่ยจะตั้งฉากกับ v 1 v 2ไปเรื่อยๆนะฮะจนถึง VR เลยนะฮะตั้งฉากกับตรงนี้ ส่วน U prime นี่ก็เป็นเศษที่เหลือนะฮะโอเคไหมฮะและ U เท่ากับ U prime บวกกับ U prime prime โอเคนะฮะทีนี้เคลมก็คือเคลมนะฮะนะก็คือ A คูณกับ U prime prime นะฮะเท่ากับ0นะฮะนะฮะ proof นะฮะเอาสั้นๆนะฮะเนื่องจาก v 1นะฮะจนถึง vr นะฮะมัน span แถวของ A นะฮะนะเพราะฉะนั้นแต่ละแถวเวลามันมาคูณกับ u prime prime เนี่ยมันก็จะเหมือนกับ linear combination ของตรงนี้มาคูณกับ u prime prime ซึ่งแปลว่านั่นคือ u prime prime เนี่ยนะครับจะตั้งฉากกับทุก row ทุกแถวของ A ด้วยนะฮะนะเพราะว่าอะไรครับ เพราะทุกแถวของ A มันเขียนเป็น linear combination ของตัวนี้นะฮะเนื่องจากทุกแถวของ A เป็น linear combination นะฮะของ v 1นะฮะจนถึง vr เพราะฉะนั้นเศษตรงนี้มันก็คือส่วน u prime prime เนี่ยนะฮะมันก็เลยเวลาไปคูณกับ a แล้วก็ไม่มีความหมายเลยเลยนะฮะเพราะว่ามันตั้งฉากกับทุกๆแถวนะพอตั้งฉากกับทุกๆแถวมันก็ถ้าเราจำได้ผลคูณเมทริกซ์นะฮะมันก็เหมือนเอาแถวนี้คูณกับอันนี้นะฮะนะอันนี้ก็คือแล้วก็แถวนี้คูณกับอันนี้นะฮะมันแต่ละอันก็เป็นศูนย์หมดเลยนะฮะก็เลยได้ศูนย์นะฮะเพราะว่ามันไล่คูณกันแบบนี้นะฮะอ่ะทีนี้เรามาคูณกันดูนะฮะเราก็จะได้ว่า a คูณกับ u นะฮะก็เท่ากับ a คูณกับ u prime บวก a คูณกับ u prime prime นะฮะก็เท่ากับ a คูณกับ u prime บวกกับ a คูณกับ u prime prime ซึ่งตัวนี้กลายเป็นศูนย์ไปแล้วนะฮะทีนี้เนื่องจาก u prime prime เนี่ยมันไม่ตั้งฉากกันนี้นะฮะไม่อยู่ใน space ที่ span โดยไอ v นี่นะฮะเราก็จะได้ว่านะฮะมันจะเท่ากับ a คูณกับ อัลฟา1 v 1บวกอัลฟา2 v 2บวกอัลฟา r v r นะฮะเมื่อ u prime เท่ากับอัลฟา1 v 1บวกอัลฟา2 v 2นะฮะบวกไปเรื่อยนะฮะเพราะว่ามันอยู่ใน ตัว u prime เนี่ยมันอยู่ใน subspace ที่ span โดยนี้นะฮะก็เราก็เขียนอยู่ในรูปของ linear combination ตรงนี้ได้นะฮะ พอตรงนี้ปุ๊บจากข้างบนนะฮะเราก็ได้ว่า ตัวนี้นะฮะมันจะเท่ากันกับ เนื่องจากมันคูณกันกับ v นะฮะโอเคไหมฮะมันจะเท่ากับ แต่ละเทอมนะฮะผมจะเขียนตัวใหญ่แล้วกันตรงนี้นะฮะก็เท่ากับ sum ของa นะฮะคูณกับ ตรงนี้ลองไล่ไล่เองดูก็ได้นะฮะ sum ของ i คูณกับ a vi นะฮะ i เท่ากับ1ถึง r เนาะ อันนี้ก็เท่ากับ sum ของนะฮะกลับมาดูข้างบนนะก็คือเทอมนี้ เนี่ยตามที่เราบอกเลยนะฮะ sum ของ alpha i นะฮะเราก็คูณกับ i เท่ากับ1ถึง r เนาะ ก็คูณกับ sum ของ j นะฮะของsigma j uj คูณกับ vj transpose นะฮะ ของ v vi นะฮะซึ่งมันเท่ากันแล้วนะฮะเพราะนั้นก็อันนี้ก็เท่ากับ นะก็แทนค่ากลับมาดึงไอ้นี่ออกมานะฮะไล่ไปไล่มาก็จะได้ว่าเท่ากับ ลองไล่ดูนะฮะก็จะเท่ากับ sum ของ j เท่ากับ1ถึง r ของ sigma j uj vj transpose นะฮะคูณกับu prime นะฮะ นะก็จะเท่ากับทีนี้ จะบวกไอ้นี่เข้าไปด้วยก็ได้ครับ u prime prime เพราะว่าไม่มีผลเพราะมันตั้งฉากกับทุกๆอันเนาะ นะเท่ากันนี้ เราก็เลยได้เท่ากับอันนี้คูณกับ u นะตามต้องการนะฮะ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยสรุปว่าa เท่ากับ sum ของ sigma i ui vi transpose ตามต้องการนะฮะโอเค อันนี้ก็เลยเป็นการพิสูจน์ ตัว singular value decomposition นะฮะ นะฮะพอตรงนี้ปั๊บเราก็มาจัดพจน์หน่อยนะฮะไอเทอมข้างหลังนี้นะฮะ ก็มาจัดพจน์ได้เป็นตามที่เราเคยเขียนนะฮะก็คือa นะฮะเราก็มาจัดพจน์เป็น ไล่จัดพจน์ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นแถวแต่ละแถวนะฮะข้างนี้ เป็น n คูณ d เนาะ อันนี้จะเป็น n คูณ r แล้วก็ r คูณ r นะแล้วก็ r คูณ d นะ แต่ละแถวตรงนี้ก็จะเป็น อันนี้คอลัมน์นี้ก็เป็น u 1 u 2ไปเรื่อยๆนะฮะ อันนี้แถวนี้ก็เป็น v 1 transpose v 2 transpose ไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น sigma 1 sigma 2ไล่ไปเรื่อยๆแบบนี้นะฮะ ก็ได้มาเป็นอันนี้นะฮะ เราก็เรียกเมทริกซ์นี้ว่า A เรียกว่า U นะฮะ เรียกว่า D แล้วก็เรียกว่า V transpose นะ เราก็เลยสรุปว่า A เท่ากับ U D V transpose นะตามต้องการ โอเค ทีนี้เนื่องจากลำดับในการหา sequence ไอตัวนี้นะฮะ ตัว singular value เนี่ยนะฮะ เราจะได้ว่าตัวเรื่อง uniqueness นิดนึงนะฮะ เรื่องความไม่ซ้ำใครก็คือ singular value นะฮะลำดับนะฮะ sequence นะฮะ unique คือจะไล่ไปจากมากไปน้อยนะฮะ แล้วก็ถ้าค่าไม่ซ้ำกันนะฮะ ตัว v 1จนถึงVR เนี่ยก็จะ unique ด้วยนะฮะ ก็จะซ้ำก็จะได้ค่าเดียวกันด้วยนะฮะก็จะไม่ซ้ำกันด้วย แต่ว่ายกเว้นบวกลบหนึ่งนะฮะบวกลบนะฮะโอเคทีนี้ถ้าค่าซ้ำนะฮะ ถ้าค่าซ้ำมีคอมเมนต์นิดนึงถ้า singular value นะฮะซ้ำนะฮะ เช่นมีค่าเดียวกันเป็น a a a แบบนี้นะฮะ ตัว singular vector ตรงนี้นะฮะ ที่มันสอดคล้องกันเนี่ยนะฮะ vi vi บวก1 vi บวก2เนี่ย ทั้งก้อนเนี่ยมันจะ span subspace นะฮะ ตรงนี้มันจะ correspond กัน ซึ่งเวกเตอร์ใดๆที่ span subspace เดียวกับตรงนี้ก็สามารถใช้เป็น singular vector ได้นะฮะ ก็สลับกันไปสลับกันมาตรงนี้ได้ มันก็จะไม่ unique แล้วนะฮะ ประมาณนี้ โอเคนะฮะ ก็คลิปนี้ก็น่าจะเอาไว้ประมาณนี้นะฮะ ก็เป็นการพิสูจน์ว่าที่เราไล่มาทั้งหมดนะฮะ U V sigma เนี่ยนะฮะ มันเป็น decomposition จริงๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวในคลิปถัดไปเราได้พิสูจน์ไปแล้วว่ามันเป็น best fit subspace นะฮะ แต่ทีนี้มันยังมีคอนเซปต์อื่นอีกที่ SVD มันมีความดีให้เรานะฮะ ก็คือเราจะพูดว่ามันเป็น best rank k approximation นะฮะ คือเราจะไปเทียบกับเมทริกแล้ว เราไม่ได้ไม่พูดเรื่อง subspace แล้วนะฮะ ก็จะดูตรงนี้แล้วก็พิจารณาเรื่องของ left singular vector นะฮะในคลิปถัดไปครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ